ค่ะ เพิ่มธีมใน Google Chrome นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยให้เราคลิกเลือกที่ลูกกุญแจนะคะ หรือว่าตัวตั้งค่าตัวนี้นะคะ อยู่ทางด้านขวามือนะคะ จากนั้นคลิกเลือกตัวเลือกนะคะ แล้วเราก็เลือกแท็บรายการส่วนตัวนะคะ จากนั้นเราก็มาดูที่ตรงธีมนะคะ ให้เราเลือกดูธีมนะคะ เราจะจะเข้ามาเจอเว็บนี้นะคะ ก็จะมีธีมต่างๆนะคะ ให้เราเลือกมากมาย ในที่นี้เราก็เลือกไปหนึ่งธีมนะคะ ก็คลิกที่ธีมที่เราต้องการเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นเพิ่มลงในโคม แล้วก็คลิกติดตั้งนะคะเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดก็จะเป็นไฟล์ในรูปแบบ ดอท ซี อาร์ เอ็กซ์ นะคะ เข้าสู่คอมพิวเตอร์ของคุณ ยืนยันการดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็คลิกบันทึกไปแล้ว เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เปิดเข้ามาในแท็บใหม่นะคะ เราก็จะเจอธีมที่เราดาวน์โหลดมานะคะ